สวัสดีครับผมเคลลี่นะครับและนี่คือ วี ไอ ส่องหุ้นนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาส่องหุ้นที่เป็นที่นิยมนะครับหลายคนถามกันเข้ามานะทั้งนักเรียนแล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาใน YouTube และแฟนเพจด้วยนะครับว่าอยากรู้จัก Gulf และ EA มากขึ้นนะครับว่าสองบริษัทนี้นะครับบริษัทไหนน่าลงทุนมากกว่ากันเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ และเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะเข้าเรื่องนะครับก็อยากจะใส่คำเตือนให้ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมนำมานำเสนอตรงนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับไม่ได้เป็นคำแนะนำให้พวกเราไปซื้อหรือขายหุ้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับแล้วก็การจะตัดสินใจลงทุนในหุ้นอะไรก็ตามนะครับอยากให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่นะ ได้พิจารณาว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่เราตัดสินใจอยากที่จะเข้าไปเป็นเจ้าของนะครับแล้วเราค่อยเลือกที่จะลงทุนนะครับโอเคอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจาก Gulf ก่อนนะครับก็ Gulf เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ทำธุรกิจหลักนะครับในเรื่องของการขาย ไฟฟ้านะครับลูกค้ารายใหญ่ของเขาเนี่ยก็คือกฟผ.นั่นเองนะครับแต่ก็จะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าอุตสาหกรรมนะครับมีสัญญาที่จะรับซื้อไฟฟ้าไปด้วยบ้างเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นส่วนน้อยนะครับแต่ว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งกฟผ.แล้วก็ลูกค้าที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมี generate รายได้ให้กับ Gulf นะครับส่วนใหญ่คืออยู่ที่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนของรายได้นะครับแล้วก็อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นรายได้ที่มาจาก ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทที่ Gulf ไปลงทุนอยู่ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทลูกของ Gulf นั่นเองนะครับแล้วก็ทั้งหมดนั้นเนี่ยก็จะ อยู่ในกลุ่มของธุรกิจที่ผลิตไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของจุดแข็งของ Gulf นะครับก็เรียกว่ารายใหม่จะเข้ามาทำธุรกิจแบบเดียวกันเนี่ยก็เรียกว่ายากนะครับเพราะว่าต้องขออนุญาตด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุนสูงนะครับเขามีรายได้ที่แน่นอนมาจากสัญญาการซื้อไฟฟ้าระยะยาวกับทางกฟผ.นะครับรวมทั้งลูกค้าที่เป็นอุตสาหกรรมด้วยนะครับก็จะมีตั้งแต่สิบปีจนถึงยี่สิบห้าปีนะครับเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ที่สุดนะซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็เอามาจากรายงานประจำปีนะครับของปีห้าสองโทษครับของปีหกสองนะครับหน้ายี่สิบแปดนะใครสนใจก็ไปลองอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในส่วนของความเสี่ยงนะครับหรือจุดอ่อนของ Gulf นะครับก็เรียกว่าเป็นธุรกิจที่มีลักษณะว่าจะต้องลงทุนในระยะยาวก่อนที่เราจะเริ่มมีรายได้นะครับซึ่งใน ศัพท์ของในวงการ โรงโรงไฟฟ้าเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า ซี โอ ดี นะครับก็คือเป็น วันที่เริ่มผลิตนะครับ ไฟฟ้าแล้วก็จำหน่ายออกไปได้นะครับเขาเรียกว่า commercial operation date นะครับก็ ซี โอ ดี นะไม่ใช่ cash on delivery นะครับช่วงนี้คนซื้อของออนไลน์กันเยอะใช่ไหมคนละเรื่องกันนะฮะทีนี้ธุรกิจแบบนี้นะครับถ้าเราอยากจะมีรายได้เพิ่มเนี่ยเราก็ต้องลงทุนเพิ่มนะครับเพราะว่าหนึ่งโรงไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะมี capacity ในการผลิตไฟฟ้าได้เนี่ย จำกัดนะครับตามที่เขาดีไซน์กันออกมาถ้าอยากจะผลิตให้ได้มากขึ้นนะครับเราก็จะต้องลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะขึ้นราคาได้อย่างอิสระด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นสินค้า สินค้ามันก็คือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าอยากจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเพราะว่าคนที่ใช้ไฟก็คือพวกเรานั่นเองนะฮะดังนั้นก็เลยเป็นราคาที่ต้องควบคุมนะครับเราก็จะมีความเสี่ยงอื่นๆในมุมของทั้งเชิงของกลยุทธ์แล้วก็เรื่องของ operation ด้วยอย่างเช่นเกิดโรงไฟฟ้าก่อสร้างล่าช้านะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องเรียกว่ามีการควบคุมได้ดีมากเลยทีเดียวนะครับทั้ง เปิดโรงงานได้ เปิดโรงไฟฟ้าเนี่ยได้ทันเวลาตามสัญญาแล้วก็อยู่ภายใต้ budget ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าล่าช้าเนี่ยมันก็จะทำให้งบบานปลายนะครับหรือ ในบางกรณีนะครับก็อาจจะมี บางพื้นที่นะครับที่ไปตั้งโรงไฟฟ้าที่อาจจะทำให้เกิดมลพิษกับในชุมชนนะครับแต่ว่าของกัฟเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เขาไม่ได้เขาไม่มีแนวไม่มีนโยบายในการลงทุนโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับฉะนั้นก็อันนี้แค่เป็นการยกตัวอย่างนะว่าถ้าเกิดว่าทำให้ชุมชนเดือดร้อนเนี่ยก็อาจจะมีการประท้วงได้นะครับหรือมีภัยธรรมชาติมีหนี้สินที่ต้องชำระจำนวนมากนะครับหรือการลงทุนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามคาดนะครับทางบริษัทเองเนี่ยก็พยายามลดความเสี่ยงด้วยการเริ่มโครงการใหม่ๆนะครับทำธุรกิจใหม่ๆแตกลายออกมาซึ่งธุรกิจใหม่ที่กัฟเข้าไปจับอยู่เนี่ยก็คือโครงสร้างพื้นฐานนะครับ infrastructure เช่นท่าเรือนะครับแล้วก็ทางเส้นมอเตอร์เวย์นั่นเองนะครับโดยมีการร่วมทุนกับบริษัทมหาชนอื่นๆด้วยนะครับ มาดูกันในเชิงของด้านการงบการเงินกันบ้างดีกว่านะครับในเรื่องของงบดุลเนี่ยส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือ ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมีสัดส่วนนะครับใกล้เคียงกันกับ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือของปีหกสองกับปีหกหนึ่งเนี่ยก็มีสัดส่วนที่พอกันนะครับก็เรียกว่าถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับในสายตาผมเพราะว่าผมมองว่า asset เพิ่มเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะเพิ่มได้ทั้งในส่วนของหนี้สินแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ แต่ในลักษณะของธุรกิจของกัฟเองเนี่ยเป็นธุรกิจที่จำเป็นที่จะต้องลงทุนอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นอุตสาหกรรมหนักนะฮะก็หนี้สินมันก็ต้องเพิ่มอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้าหนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วสัดส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยก็ยังมีสัดส่วนที่คงที่หรือเพิ่มมากขึ้นได้นะก็เรียกว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับของการลงทุนในในบริษัทลักษณะแบบนี้นะฮะ ในส่วนของรายได้นะครับ Core Profit ก็ยังเป็นสัดส่วนที่เป็นเปอร์เซ็นต์รายได้หลักของบริษัทนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ผมชอบนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามในปีหกสองเนี่ย สัดส่วนรายได้ทางอื่นๆนะครับที่มาจากการเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับในสัดส่วนที่เยอะพอสมควรเลยนะก็คือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าล้านนะครับอันนี้นับเฉพาะส่วนของ บริษัทใหญ่นะครับที่เป็นส่วนของหุ้นของ Gulf เองนะครับโดยที่ไม่ได้นับจากกลุ่มของบริษัทลูกนะซึ่งถ้าเป็นไปได้นะครับผมมองว่ารายได้ตรงนี้มันไม่ใช่รายได้หลักนะครับไอ้ส่วนพันกว่าล้านเนี่ยควรจะมีสัดส่วนให้น้อยๆแล้วก็หลักๆเนี่ยมาจากธุรกิจจริงๆนะครับอันนี้ข้อมูลที่ผมไปดู financial ratio นะครับดึงออกมาจากเว็บไซต์ จิตตะ ดอท คอม นะครับพวกเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะ ลักษณะของธุรกิจที่เป็นอุตสาหกรรมหนักแบบนี้นะครับส่วนมากแล้วเนี่ย free cash flow มักจะไม่ค่อยเหลือหรอกเพราะว่าต้องเตรียมลงทุนไปต่อนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ยังจะต้องมีหนี้สินที่ต้องชำระด้วยนะครับจากการที่ไปกู้มาก่อสร้าง โรงไฟฟ้าใหม่ๆนะครับหรือว่าพื้นที่ใหม่ๆที่เราต้องต้องลงทุนไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ cash flow ก็ไม่น่าจะมีอยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องของ return on equity นะครับค่า อาร์ โอ อี เนี่ย ในช่วงปี สองสาม ปีหลังมานี้นะครับเริ่มจะกลับมาเป็นบวกแล้วนะครับแล้วก็มีผลประกอบการที่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับน่าจะมี return on equity ที่ดีขึ้นนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงต่อไปด้วยนะครับเพราะว่าในปีต่อๆไปข้างหน้าเนี่ยก็จะมีโรงไฟฟ้าที่เริ่มทยอย ซี โอ ดี กันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ interest coverage ratio ก็คือความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะก็ยัง cover ได้นะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสองเท่าเนี่ยผมมองว่ายังน้อยไปนิดนึงนะน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สี่ห้า เท่าขึ้นไปอันนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ มาดูในเรื่องของ อี พี เอส กันบ้างดีกว่านะครับหลังจากที่ได้เข้าตลาดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ โรงไฟฟ้าเริ่มจะรับรู้รายได้ได้ละนะครับทำให้งบทางบัญชีนะครับก็เริ่มมีมีกำไรขึ้นมานะก็คาดว่าในอนาคตนะครับน่าจะสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะครับหรือแม้แต่เราตัดรายจ่ายและรายได้พิเศษออกไปเนี่ยเป็น diluted normalized อี พี เอส แล้วก็ยังเห็นว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะค่อนข้างเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ อาจจะต้องรอดูกันต่อไปด้วยนะในอีกปีสองปีข้างหน้านะครับว่าตัวเลขเนี่ยจะเติบโตจากยี่สิบเอ็ดสตางค์ตรงนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับแล้วก็จะมีความสม่ำเสมอแค่ไหนนะครับแต่โดยภาพรวมผมว่าโอเคนะนะครับ Net Profit Margin นะครับก็ในเชิงของอุตสาหกรรมแบบนี้นะถ้าได้ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จริงก็ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับในเกณฑ์โดยทั่วๆไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับอันนี้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เรียกว่า โอเคเลยทีเดียวนะครับในสัดส่วนของการจ่ายปันผลนะครับ Gulf มีการจ่ายปันผลมาแล้วเนี่ยสามปีนะก็ ในช่วงปีก่อนหน้านี้นะครับอาจจะสัดส่วนของเงินที่จ่ายเนี่ยอาจจะถือว่าสูงไปหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับ อี พี เอส นะแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับผมเห็นว่าปีล่าสุดเนี่ยจ่ายมาประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมองว่าเป็นสัดส่วนที่กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของราคานะครับที่ผ่านมาอันนี้เป็นกราฟราคาหลังจากที่มีการแตกพาไปแล้วเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานะครับเทปนี้บันทึกในช่วงเดือนพฤษภานะครับปีหกสามนะครับก็มีการแตกพาออกมาห้าต่อหนึ่งนะครับแปลว่าราคาหุ้นเดิมเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ก็แต่แล้วแต่นะครับให้หารห้านะครับก็จะออกมาเป็นราคานี้ฉะนั้นจะเห็นว่าราคาณตอนที่บันทึกเทปอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบเก้าบาทนะครับก็เรียกว่าเรียกเรียกว่าใกล้ยอดแล้วแหละนะฮะก็มี มี consensus ของนักวิเคราะห์บางกลุ่มนะครับเขาก็บอกว่าราคาเป้าหมายที่น่าจะไปได้ไกลกว่านี้เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่สิบสองบาทนะครับเดี๋ยวเราก็มารอดูกันละกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ความเห็นส่วนตัวของผมที่มีต่อ Gulf นะครับผมมองว่าเป็นธุรกิจที่มีจุดแข็งด้าน efficient scale แล้วก็ switching cost นะครับเพราะว่า จะมีธุรกิจใหม่เข้าคู่แข่งเข้ามาเปิดแข่งเนี่ยก็ต้อง มีมีทุนเยอะแหละนะครับแล้วก็ต้องขออนุญาตนะครับและที่สำคัญก็คือตรงที่ผมบอกว่าเรื่องของ switching cost เนี่ยคือผมคิดว่า ทั้งกฟผ.เองนะครับแล้วก็โรงงานเองเนี่ยยังไงติดเรื่องสัญญาอยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปซื้อไฟฟ้าจากคนอื่นๆได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคอสตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ตรงนี้ผมมองว่าในฝั่งของโรงงานอุตสาหกรรมที่ซื้อไฟฟ้ากับ กับกัฟอยู่นะครับก็น่าจะ ต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับฉะนั้นก็เป็นส่วนปัจจัยที่เป็นบวกกับกัฟเองนะครับในอนาคตเนี่ยผมมองว่าดูดีนะเพราะว่ามีโรงไฟฟ้าที่จะทยอยออกมาขายไฟฟ้าได้นะครับรับรู้รายได้เข้ามาเนี่ยตั้งแต่ ปีนี้นะครับไปจนถึงปีหกเจ็ดเลยอันนี้จากข้อมูลที่มีอยู่ในรายงานประจำปีนะครับรายได้ต่อไปจากนี้นะก็น่าจะโตขึ้นนะครับเพราะว่าปีหกสองมานี้เนี่ยก็รายได้เติบโตมากกว่าปีหกหนึ่งเยอะเลยนะครับเพราะว่ามีการรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าถึงสิบสองโรงด้วยกันนะครับในอนาคตผมก็คิดว่ามันจะต้องโตไปกว่านี้นะฮะ ก็แนะนำว่าใครที่สนใจนะครับอยากจะชวนให้ไปเข้า Opportunity Day นะครับเพื่อไปรู้จักกับผู้บริหารมากขึ้นเพราะว่าเท่าที่ผมอ่านรายงานเนี่ยถือว่าน่าสนใจนะครับผมก็เห็นวิสัยทัศน์อะไรหลายๆอย่างและนโยบายของบริษัทเองเนี่ยผมชื่นชอบนะในในเชิงของทั้ง vision นะครับแล้วก็เรื่องของสิ่งที่เขาในโปรแกรม ซี เอส อาร์ เองก็ตามเนี่ยผมก็มองว่าตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ดีนะครับแล้วก็ไม่มีนโยบายในการลงทุนในโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับซึ่งมันก็จะสร้างมลพิษนะตรงนี้ผมก็มองว่าเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบเป็นส่วนตัวนะฮะ อ่ะ โดยรวมนะครับผมมองว่าเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนแต่ตอนนี้ราคาหุ้นยังแพงเกินไปนะครับแพงกว่า พี อี กลุ่มเนี่ยซึ่งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เท่านะครับถ้าใครอยากจะลงจริงๆนะผมคิดว่าน่าจะต้องรอให้ต่ำกว่า สามสิบ บาทเนี่ยค่อยทยอยแบ่งไม้เข้าซื้อนะครับโอเคนั่นก็เป็นเรื่องของ Gulf นะครับทีนี้ เรามาดูตัวต่อมานะครับนั่นก็คือ อี เอ นะครับหรือ Energy Absolute นะครับชื่อภาษาไทยคือบมจ.พลังงานบริสุทธิ์นะชื่อก็น่ารักดีนะครับผมชอบรูปนี้นะเพราะว่าก็สื่อถึงการใช้พลังงานนะฮะที่มาจากพลังงานสะอาดนะฮะ เรามาดู core business ของ อี เอ กันบ้างนะครับก็มีอยู่สามกลุ่มหลักๆนะครับตอนนี้รายได้นะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยก็พลิกมาเป็นส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการขายไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ก็ ยังมีธุรกิจหลักเดิมนะครับที่เคยเป็นธุรกิจหลักเนี่ยก็คือเรื่องของไบโอดีเซลนะครับก็ผลิตไบโอดีเซลด้วยเช่นกันนะฮะแล้วก็ธุรกิจที่สามเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่จะ เอามาใช้กับรถยนต์ด้วยนะครับแล้วก็ใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยนะครับแต่ทีนี้รายได้หลักเนี่ยมันมีข้อสังเกตนิดนึงนะว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เนี่ยมาจากค่า adder นะครับก็คือเป็นเงินสนับสนุนเพิ่มเติมนะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียในอนาคตได้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับปัจจุบันคือปีงบของปีหกสองนะฮะรายได้ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากการขายผลิตภัณฑ์ไบโอดีเซลนะครับหลักๆก็คือเป็น น้ำมันดีเซล บี หนึ่งร้อย เนี่ยแหละนะครับ ธุรกิจอื่นๆนะครับเช่นรถยนต์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่เนี่ยกำลังเริ่มต้นนะฮะแต่ก็ผมก็คิดว่าก็น่าสนใจตรงที่เริ่มต่อยอดแล้วนะครับ คราวนี้ ในส่วนของบริษัทเองนะครับก็พยายามสร้าง barrier of barrier to entry เนี่ยโดยใช้เทคโนโลยีในการกักเก็บพลังงานที่ผลิตได้เพราะว่าคือ โรงไฟฟ้าของ อี เอ นะครับก็จริงๆแล้วจะมาจากโซลาร์เซลล์นะครับกับ ไฟ โรงไฟฟ้าที่มาจากพลังงานลมเป็นหลักนะครับมีอยู่สองอย่างนะทีนี้บางวันมันก็ลมแรงบางวันก็แดดแรงใช่ไหมมันอาจจะมีไฟฟ้าส่วนเกินที่ไม่ได้เอาไปขายอ่ะซึ่งมันก็อาจจะสูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์นะครับทาง อี เอ เขาก็พัฒนาเทคโนโลยีในการที่จะกักเก็บพลังงานส่วนเกินตรงนี้ที่ยังเหลืออยู่นะครับเอามาเก็บไว้ซึ่งมันจะไปใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับผมอยากให้ใครที่สนใจนะไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมในรายงานประจำปีนะครับมีอธิบายเอาไว้อยู่ละเอียดเลยทีเดียวนะครับก็ลองไปอ่านดูนะอันนี้ผมว่าก็น่าสนใจดีที่จริงเทคโนโลยีพวกนี้ที่อื่นๆเขาก็มีแหละแต่ว่าทาง อี เอ เขาก็พยายามที่จะทำให้เขาแตกต่างจากคนอื่นในตลาดนะครับแล้วก็ส่วนตัวผมเองนะผมมองว่าธุรกิจรถรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยน่าสนใจนะครับแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ได้ทำเงินก็ตามแต่ว่าเราเริ่มมี station ให้ชาร์จได้แล้วนะครับเอ่อเราในที่นี้เนี่ยหมายถึง อี เอ นะฮะไม่ใช่ผมนะอ่ะ มาดูในเรื่องของความเสี่ยงกันบ้างนะครับก็ อันนี้ก็เป็นภาพทางขวาเนี่ยก็คือเป็น ภาพความเสี่ยงทางต่างๆที่ทาง อี เอ เนี่ยเขา ระบุเอาไว้ให้นะครับซึ่งอันนี้ผมก็มองว่า ความเสี่ยงส่วนใหญ่นะที่จริงแล้วก็คล้ายๆกันกับ Gulf นะครับคืออยากจะมีรายได้เพิ่มก็ต้องลงทุนเพิ่มนะฮะฉะนั้นธุรกิจมันไม่สามารถที่จะสเกลได้แบบพวกดิจิตอลแล้วก็เช่นกันนะครับไม่สามารถขึ้นราคาได้อย่างอิสระนะแล้วก็ที่น่าสนใจนะครับคือมี Key Person Risk ด้วยคือคนที่เชี่ยวชาญชำนาญในธุรกิจแบบนี้นะครับมีอยู่ไม่กี่คนนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นกรรมการสามท่านอยู่ในบริษัทนะครับก็กำลังหาแนวทางในการที่จะถ่ายทอดฝึกวิชาให้กับผู้บริหารรุ่นใหม่ๆขึ้นมานะครับให้มีความชำนาญเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ความเสี่ยงด้านอื่นๆก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเชิงของ operation นะครับเช่นมีภัยธรรมชาติบ้างหรือว่าการนำเข้าเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์มาจากต่างประเทศเนี่ยถ้าอย่างกรณีตอนนี้มีโควิดใช่ไหมอาจจะไม่สามารถที่จะส่ง สินค้าข้ามประเทศกันได้นะครับหรือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนกันก็ตามนะพวกนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้นะครับใน ส่วนของ อี เอ นะครับแล้วก็ทาง อี เอ เองเนี่ยก็พยายามที่จะลดความเสี่ยง ที่มีนะครับด้วยการต่อยอดไปธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันหรือว่าใช้ทรัพยากรเดิมที่มีอยู่แล้วได้นะครับก็เช่นเรื่องของการผลิตไฟฟ้านั่นเองนะครับฉะนั้นเรื่องของพวกแบตเตอรี่ที่เข้ามาเนี่ยก็เป็น เป็นความหวังใหม่นะครับที่ทาง อี เอ ก็กำลังตั้งเป้าในส่วนตรงนั้นอยู่นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ทำเงินนะอ่ะ มาดูในเรื่องของโครงสร้างของรายได้นะครับก็อันนี้ที่ไฮไลท์เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับก็คือตรงนี้นี่เองนะครับตรงแถบที่พวกเราเห็นสีส้มๆนะครับที่โค้งๆตรงนี้เกือบครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับเป็นค่าเงินอุดหนุนส่วนเพิ่มราคารับซื้อไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีสัญญากันอยู่นะอาจจะประมาณสักสิบปีนับตั้งแต่ตอนนับตั้งแต่วันที่เริ่ม ซี โอ ดี อ่ะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตเนี่ยค่า adder ตรงนี้มันก็จะไม่มีแล้วนะฮะก็จะเหลือแต่ในเรื่องของค่าไฟล้วนๆเลยนะครับก็ถ้าเราดูจากกราฟที่อยู่ทางขวาสุดนะครับวงกลมขวาสุดเนี่ยตัวเลขด้านล่างนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และอีก สิบแปดเอ่อโทษครับ สิบสามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นรายได้ที่มาก้อนใหญ่พอสมควรเลยนะครับคือมาจาก กระแสไฟฟ้าพลังงานลมนะครับแล้วก็กระแสไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งถ้าทั้งหมดนี้นะ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกสิบสี่บวกจุดสี่หกนะครับบวกกับ สิบสามจุดแปดเจ็ด แล้วเนี่ยรวมๆกันแล้วก็จะประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้แหละฮะที่ผมมองว่าเป็นรายได้ก้อนใหญ่นะครับซึ่งเป็นรายได้หลักของเขาตอนนี้นะครับส่วนในสัดส่วนของ ไบโอดีเซลนะครับก็ค่อยๆลดลงนะครับปัจจุบันก็เหลืออยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าในอดีตก็อยู่ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งผมมองว่าด้านนี้กลับเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะ ในแง่ของพลังงานถ้าเราผลิตดีเซลออกมาขายอ่ะคู่แข่งมีเยอะกว่านะครับแล้วก็การแข่งขันก็สูงนะครับในทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นมันเป็น สินค้าที่เป็น commodity นะครับราคามันไม่สามารถที่จะตั้งได้เองตามใจชอบนะครับฉะนั้น ในส่วนของทาง อี เอ ก็ทราบตรงนี้ดีนะครับก็พยายามที่จะลดต้นทุนในเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาโฟกัสด้านพลังงานไฟฟ้ามากขึ้นนะครับมาดูงบการเงิน financial ratio กันบ้างนะครับเรื่อง free cash flow นะครับถ้าติดลบอันนี้ผมก็ไม่แปลกใจนะเพราะว่าเป็นลักษณะธุรกิจที่คล้ายกันนะอุตสาหกรรมหนักก็จะต้องใช้เงินเยอะนะครับมาดู อาร์ โอ อี ดีกว่านะครับตรงนี้ต้องถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับค่อนข้างจะสูงนะเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาต่อเนื่องเลยนะครับก็ จริงๆแล้วต้องบอกว่าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หลายปีเลยทีเดียวนะครับแต่ผมมองว่าถ้าโดยค่าเฉลี่ยนะอยู่สักประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าเทพแล้วนะนะครับ Interest coverage ratio นะครับถ้าเทียบกันจริงๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับของ อี เอ ทำได้ถึง ห้า เท่านะครับก็ดีกว่า Gulf นะครับ ในเรื่องของ earning per share นะครับทั้ง earning เฉยๆนะครับ อี พี เอส ปกติและ diluted อี พี เอส นะครับก็ถือว่าสม่ำเสมอนะมีกำไรมาอย่างต่อเนื่องนะครับมองย้อนหลังไป เก้า ปี สิบ ปีเนี่ย มีกำไรที่เติบโตมาได้ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ net profit margin นะทำได้ เยอะเลยทีเดียวนะครับสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยในช่วงปีท้ายๆนี้นะครับก็เรียกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่เดี๋ยวมีข้อสังเกตนะในตอนที่ผมเปรียบเทียบนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยในเรื่องของสัดส่วนของ ดี พี เอส นะครับก็คือ dividend per share นะครับก็มีสัดส่วนที่ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเทียบกันกับ อี พี เอส นะครับเราก็คาดการณ์ได้ว่าปันผลที่จะได้เนี่ยก็น่าจะเติบโตตาม อี พี เอส ไปด้วยเช่นกันนะ มาดูกราฟราคากันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นราคาเมื่อ ประมาณช่วงต้นเดือน พฤษภานะครับก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า บาทพอๆกันกับกราฟเลยนะครับแต่ว่าในอดีตเนี่ยเคยขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ บาทเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ผมก็มองว่าราคาก็ลงมาพอสมควรนะครับแต่อาจจะอยากจะได้ margin of safety เพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกหน่อยนะครับผมก็มองว่ายังอาจจะไม่ใช่เวลาที่จะเข้าไปลงทุนนะครับ ทีนี้ ส่วนตัวของผมนะครับผมชอบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก อี เอ นะครับแล้วก็อยากเห็นการเติบโตของรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคตด้วยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจที่ปังได้นะครับคือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยผมเชื่อว่ามาแน่นะครับประเด็นก็คือเราจะต้องผลิตแบตเตอรี่เนี่ยให้มันใช้งานได้นานนะครับแล้วก็ขับรถไปได้ไกลนะแล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยให้สั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคอขวดมันอยู่หลายจุดเหมือนกันนะคือแบตมันใช้ได้พอสมควรแหละก็ขับได้หลายร้อยกิโลนะฮะแต่ว่าถึงเวลาตอนชาร์จเนี่ยอย่างเต็มที่ quick charge เราต้องใช้เวลาถึงครึ่งชั่วโมงพวกเราลองคิดดูว่าถ้าเราเข้าปั๊มน้ำมันเนี่ยขั้นต่ำเราต้องรอครึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้ไม่น่าไหวเนาะนะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมอยากให้เกิดนะครับ อี เอ อาจจะปังก็ได้นะในอนาคตนะมันไม่ได้หมายความว่า อี เอ จะทำเจ้าเดียวเนาะเข้าใจนะฮะอ่ะ ถ้าใครชอบบริษัทขนาดเล็กนะครับผมก็แนะนำว่าคอยติดตามได้นะครับอันนี้ผมว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับผมชอบในเรื่องของ รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ พี อี เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับในกลุ่มนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเท่านะครับน่าจับตาดูนะครับแต่ อีกด้านหนึ่งนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือจุดแข็งของบริษัทเนี่ยยังไม่ชัดเจนมากนักนะครับเพราะว่ามีบริษัทอื่นๆที่ทำธุรกิจในลักษณะเดียวกันเลยนะมีโซลาร์เซลล์นะมี โรงไฟฟ้าพลังงานลมอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ต่างจากคู่แข่งมากนักเพียงแต่ว่ามีเรื่องเทคโนโลยีที่เขาพยายามพัฒนาอยู่นะครับ ในเรื่องของสเกลนะต้องเทียบบอกตรงๆนะครับว่าอันนี้เทียบกับ Gulf ไม่ได้นะครับเพราะว่าขนาดบริษัทเนี่ยคนละไซส์กันเลยนะครับ จริงๆแล้วทุกโรงงานของ EA รวมกันนะยังผลิตไฟฟ้าได้ห่างจาก Gulf เยอะมากนะครับ Gulf นั่นเขาผลิตผลิตได้เอ่อ เรียกว่า ผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วแหละเป๊ะๆจำไม่ได้นะครับแต่ก็คือหลายล้านหลายหลายเมกะวัตต์นะฮะในส่วนของ EA เองเนี่ยยังอยู่หลักร้อยนะครับสเกลในการผลิตนะแล้วก็ที่สำคัญคือขนาดของบริษัทเนี่ย EA อยู่ที่สาม Market Cap จริงๆเนี่ยคือยังตอนนี้ก็มีส่วนเกินทุนมาอยู่พอสมควรนะครับก็อยู่ประมาณพันล้านแต่ว่า กราฟเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านนะครับแล้วก็ไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงด้วยเพราะว่าต้องสังเกตว่ารายได้ของกราฟเนี่ยแทบทั้งหมดนะมาจากไฟฟ้านะครับถึงแม้ว่าส่วนแบ่งจากโรงงานจากบริษัทย่อยที่ไปลงทุนอยู่หรือไปร่วมค้าอยู่เนี่ยก็ มีสัดส่วนอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่พวกนั้นเนี่ยก็มาจากการผลิตไฟฟ้าทั้งหมดนะครับฉะนั้นต้องบอกเลยว่ากราฟเนี่ยเป็นไฟฟ้าล้วนเลยนะ ส่วนของ EA เองเนี่ยยังมีไบโอดีเซลอยู่นะสัดส่วนอยู่ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่ามีนัยสำคัญนะครับผมเลยมองว่าไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงถ้าจะลงทุนใน EA นะครับควรจะรอราคาลงมาอีกนิดนึงนะครับอาจจะรอหลังประกาศงบ คิว หนึ่ง นะครับซึ่งก็อีกไม่กี่วันแล้วนะวันที่สิบสี่นี้นะครับสิบสี่พฤษภาคมเนี่ยน่าจะประกาศได้นะครับก็รอดูก่อนละกันนะครับเผื่อข่าวมันออกมากระตุ้นอะไรบางอย่างนะครับ อ่ะเรามาสรุปกันนะครับความเห็นส่วนตัวของผมนะครับลงทุนบริษัทไหนดีนะอันนี้ผมมองส่วนตัวนะคือเป็นธุรกิจที่น่าสนใจทั้งคู่นะครับถามว่าลงทั้งคู่เลยได้ไหมผมมองว่าได้นะเพราะว่าด้านหนึ่งก็เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับอีกด้านหนึ่งก็เป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับมาจากพลังงานสะอาดซึ่งโดยสเกลของมันมันก็จะผลิตได้น้อยหน่อยแหละนะครับแล้วก็มีส่วนของธุรกิจที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าทั้งสองบริษัทเนี่ยราคายังสูงอยู่ทั้งคู่นะครับถ้าสนใจจริงๆนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะต้องรอนะแล้วก็อาจจะ รอให้มีข่าวอะไรบางอย่างออกมานะครับที่มันไม่ได้ impact กับ โครงสร้างของธุรกิจในระยะยาวนะครับเราก็เราก็ค่อยตัดสินใจลงทุนในช่วงนั้นนะครับครับและนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมอยากจะแชร์ให้นะครับเกี่ยวกับหุ้น Gulf และ EA นะครับใครที่ตามหุ้นทั้งสองตัวนี้อยู่นะผมเชื่อว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับอยากจะให้ผมเล่าให้ฟังถึงหุ้นไหนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับหรือว่าจะ inbox เข้ามาในแฟนเพจก็ได้นะครับ Facebook Kelly VI Coach นะครับแล้วก็ติดตามผมได้ที่ช่อง YouTube นี้ด้วยเช่นกันนะครับหรือใครอยากจะพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับสามารถทักมาได้ที่ Line at Kelly VI Coach นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ